สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวสกุชชี่แท้ล็อตใหม่นะคะ แล้วก็มีโปรโมชั่นที่จัด สอง วันนี้เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแจ้งโปรโมชั่นกันก่อนนะคะสำหรับโปรโมชั่นนี้นะคะ ซื้อสกุชชี่ในคลิปนี้นะคะ สอง ชิ้น ชิ้นไหนก็ได้นะคะ สอง ชิ้น จะได้แถมไปเลยนะคะ เป็นสกุชชี่ราคาชิ้นละ สิบ บาทนะ หนึ่ง ชิ้นนะคะ ซื้อสกุชชี่แท้นะคะ ที่รีวิวในคลิปนี้ สอง ชิ้น แถม สิบ บาท หนึ่ง ชิ้นนะ อันนี้โปรนี้คุ้มมากๆนะคะ ก็คือเป็นโปรของแถมซื้อ สอง แถม หนึ่ง ค่ะ โปรนี้นะคะจัดแค่ สอง วันเท่านั้นนะคะ ก็คือวันนี้นะคะ วันเสาร์ที่ สิบเจ็ด เมษายนนะคะ ถึงวันอาทิตย์นะคะที่ สิบแปด เมษายนนะคะ ก็ถ้าสั่งนอกเหนือจากวันนี้ก็จะไม่มีโปรแถมสกุชชี่ สิบ บาทฟรี หนึ่ง ชิ้นแล้วนะคะ ก็รีบมาอุดหนุนกันนะคะ ทางร้านนะคะ รับชำระเงินแบบปลายทางธนาคารแล้วก็ wallet นะคะ แต่สำหรับการชำระเงินแบบปลายทางนะคะ ในครั้งแรกที่สั่งนะคะ จะต้องโอนค่าขนส่งมาก่อนนะคะ ซึ่งโอนทางธนาคารหรือว่า wallet ก็ได้นะคะ อันนี้สำหรับการสั่งแบบปลายทางครั้งแรกเท่านั้นนะคะ ถ้ามาสั่งซื้อครั้งถัดไปแบบปลายทางนะคะ ก็ไม่ต้องโอนค่าส่งมานะคะ อันนี้เฉพาะครั้งแรกที่สั่งต้องโอนค่าส่งมาก่อนนะคะ ครั้งอื่นๆก็เก็บเงินแบบปลายทางปกติเลยค่ะ ใครสนใจแบบไหนตามวิดีโอนะคะ สามารถแคปภาพนะคะ หรือว่าแบบที่อยากได้นะ มาสอบถามสั่งซื้อทางไลน์ค่ะ ตรงนี้จะเป็น id line นะคะ มีสี่ไลน์ให้เลือกนะคะสำหรับใครนะคะที่ไม่สะดวกทางไลน์นะคะ ทักมาที่ทางเพจ Facebook Yamroll Shop นะคะ เพจ Facebook อันนี้นะคะ เราเขียนเป็นลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ ก็คลิกดูได้เลยนะคะ ส่วนใครนะอยากติดตามรูปสินค้าคร่าวๆนะคะ เข้าไปติดตามได้ที่ ไอ จี y.squishy ค่ะ อันนี้ ไอ จี เราจะไม่ได้ตอบ ดี เอ็ม นะคะ ก็ให้ทักมาทาง ไลน์ ไม่ก็ทางเพจ Facebook เท่านั้นนะคะ อันนี้นะจะเป็นช่องทางการติดต่อ ใครมองเห็นเบนี้ไม่ชัดนะคะ เราเขียนไว้ที่ใต้คลิปแล้วนะ คลิกดูได้เลยค่ะ เริ่มที่แบบแรกนะคะ ตรงนี้นะจะเป็น bun ไซส์ medium นะคะ ก็จะเป็นไซส์กลางนะคะ ราคาเท่ากันทุกแบบเลยนะคะ ราคาชิ้นละ เจ็ดสิบเก้า บาทนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูแต่ละลายนะ ลายแรกนะคะจะเป็นลายหมีนะคะ We Bare Bears นะคะ อันนี้ก็จะมี tag นะคะ แล้วก็ ball chain อันนี้เป็นสีสายรุ้งสวยมากนะคะ สนใจสามารถแคปภาพไปได้เลยนะคะ ตัวสกุชชี่ก็ soft slow มากนะคะ เจ็ดสิบเก้า บาทแบบแรกนะคะ อย่างต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็น bun แมวนะคะ ก็จะมีทั้งหมดสีสีตามนี้เลยนะคะ แล้วก็แต่ละสีนะคะจะมีหลายหน้าตานะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูแต่ละลายกันนะคะ ก็ตัวนี้นะคะ bun แมวนะคะ จะมี tag แบบนี้เลยนะคะ นี่นะ แล้วก็ตัว bun ก็จะเป็นไซส์กลางค่ะ สีแรกนะคะจะเป็นสีเหลืองนะคะ จะมีทั้งหมด สาม ลายตามนี้เลยนะคะ สีเหลืองจะเป็นสีเหลืองแบบอ่อนๆนะคะ สวยมาก อันนี้เป็นสีแรกนะคะ สีต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็นสีฟ้าอ่อนนะคะ ก็จะมีสองลายตามนี้เลยนะคะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นสีแบบเขียวฟ้านะคะ สีเขียวอมฟ้าสวยมากนะคะ สีนี้ก็จะมีสองลายตามนี้ค่ะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นแบบสีส้มนะคะ มีสองลายตามนี้เลยนะ ตัวสกุชี่นะคะก็นุ่ม slow เนื้อดีนะคะ ก็อันนี้พวกสกุชี่ bun เนื้อดีมากๆ soft แล้วก็ slow มากๆ แล้วก็ลายน่ารักทุกลายเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ bun แมวนะคะ ใครสนใจสีไหนหน้าไหนนะคะ สามารถระบุมาได้เลยนะคะ เท่ากันทุกแบบนะคะ เจ็ดสิบเก้า บาทค่ะ อย่างต่อมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ bun นะคะ สีสายรุ้งพาสเทลแล้วก็จะเป็นหน้าแมวนะคะ ก็เป็นอันนี้นะคะ Luna Dream Bun นะคะ ลายนี้น่ารักมากนะคะ ก็สีสวยด้วยแล้วก็นุ่ม slow นะคะ สีออกมุกๆนะคะ เจ็ดสิบเก้า บาทค่ะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นแบบ bun แบบนี้เลยนะคะ เป็นสีชมพูอันนี้แล้วก็จะเป็นสีขาวนะคะ ตัวนี้ก็ออกมุกๆเหมือนกัน นุ่ม slow นะคะ ด้านหลังก็จะมีเป็นแบบลายเส้นแบบนี้ด้วยนะคะ เจ็ดสิบเก้า บาท อย่างต่อมานะคะอันนี้นะจะเป็นแบบ bun นะคะ หน้าหนูแฮมสเตอร์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบจีนๆแบบนี้นะคะ สีตัวนี้จะเป็นสีแบบเหมือนทองทองประมาณนี้นะคะ แล้วก็นุ่ม slow ค่ะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นแบบ bun นะคะ น้องหมาอันนี้นะคะ สีแดงนะ แล้วก็ตรง ball chain นะคะ จะมีเป็นกระดูกแบบนี้ด้วยนะคะ สีแดงสวยมากนะคะ นุ่ม slow นะคะ อย่างต่อมานะคะอันนี้นะจะเป็น Corgi's Ass นะคะ ก็จะเป็นเหมือนก้นนะคะของน้องหมาตัวนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ bun Corgi's นะคะ ส่วนนี้จะเป็น Corgi's Ass นะคะ ก็นี่สีจะออกแบบชมพูกว่าตัวนี้หน่อยนะคะ ตัวสกูชี่ก็ soft นะคะ slow นะ นี่นะคะ อันนี้ก็ราคา เจ็ดสิบเก้า บาทเท่ากันค่ะ อันนี้นะคะจะเป็น bun หน้าปลาหมึกนะคะ ก็เป็น bun โกยากินะคะ แบบนี้ แล้วก็ตรงนี้จะมีที่ห้อยแบบเหมือนทาโกยากิแบบนี้ด้วยนะคะ น่ารักมากนะคะ สีชมพูอ่อนค่ะ นุ่ม slow เหมือนกันนะคะ ต่อมานะคะจะเป็น bun หน้านี้นะคะ เป็น Lovely Cloudy Bun นะคะ ก็จะเป็นลายนี้เลยอยู่บนก้อนเมฆนะคะ นี่นะสีออกแบบเขียวนะคะ นุ่ม slow มากนะคะ เนื้อ soft อันนี้มีสติกเกอร์ด้วยนะคะ ก็ bun แบบไซส์ medium นะคะ ราคาเท่ากันทุกแบบ เจ็ดสิบเก้า บาท แล้วก็ทุกชิ้นนิ่ม slow แล้วก็จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วยนะคะ อันนี้แนะนำนะเนื้อดีมากๆนะคะ ใครสนใจลายไหนนะคะ สามารถแคปแบบนะคะ แคปสีที่อยากได้ไปได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ bun medium เจ็ดสิบเก้า บาทค่ะ อย่างต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็น bun ไซส์จัมโบ้นะคะ ก็ไซส์ใหญ่มากนะคะ ใหญ่แบบกว่ามืออีกนะคะ ไซส์จัมโบ้ใหญ่มากนะคะ ราคานะคะของ bun ไซส์จัมโบ้ราคาชิ้นละ แปดสิบห้า บาทเท่ากันนะคะ ลายแรกนะคะจะเป็นลายนี้นะคะ เป็นสีกาแล็กซี่นะคะสำหรับสีกาแล็กซี่อันนี้นะคะ จะมีสองลายนี้ให้เลือกนะคะ อันนี้เป็นแบบกาแล็กซี่นะคะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นสีแบบชมพูฟ้านะคะ ก็จะมีสองลายนี้ให้เลือกนะคะ ตัว tag นะคะก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็มี ball chain นะคะ อันนี้ไซส์ใหญ่มากด้านหลังเป็นแบบนี้เลยนะคะ ราคาชิ้นละ แปดสิบห้า บาทนะคะ ตัวสกูชี่ก็นุ่มนะคะ แล้วก็ slow อันนี้แนะนำนะคะ bun ไซส์ใหญ่ราคาชิ้นละ แปดสิบห้า บาทเท่านั้นค่ะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็น bun จัมโบ้เหมือนกันนะคะ จะเป็นแบบยูนิคอร์น bun นะคะ เป็น bun ไม้ยูนิคอร์นนะ อันนี้นะคะก็จะเป็นสีแบบนี้เลยนะคะ สีสายรุ้งด้านหลังจะเป็นสีชมพูนะคะ ลายไม้ยูนิคอร์นนะคะ ราคาชิ้นละ แปดสิบห้า บาทเหมือนกันนะคะ ไซส์ใหญ่จัมโบ้แล้วก็เนื้อนุ่ม soft นะคะ slow มากๆค่ะ นี่นะคะ bun จัมโบ้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด สอง แบบตามนี้เลยนะคะ ใครสนใจแบบไหนนะคะ แคปภาพไปได้เลยค่ะ ราคาชิ้นละ แปดสิบห้า บาทเท่ากันทุกแบบนะคะ โดนัทคิตตี้นะคะ ตัวนี้นะจะมี tag นะคะ มี ball chain แล้วก็มีลายเส้นอยู่ด้านล่างแบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะสีสวยมากๆนะคะ สีจะเป็นแบบสีพาสเทลแล้วก็จะเงินเงินนะคะ มีแบบดาวสีเงินแบบนี้ด้วยนะคะ ยูนิคอร์นก็จะเป็นสีเงินนะคะ เป็นสีแบบมุกๆสวยมากแล้วสีหวานมากๆนะคะ อันนี้แนะนำนะ ราคาชิ้นละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทเท่านั้นนะคะ จะเป็นแบบโดนัทคิตตี้นะคะ เป็นสีสายรุ้งพาสเทลค่ะ อย่างต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็นแบบหนูนะคะ เป็นแบบปิดตาข้างหนึ่งแบบนี้นะคะ ก็นี้นะคะจะเป็นของนิกนะคะ แพ็กเกจก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ มีสองสีให้เลือกค่ะ เป็นสีขาวฟ้านะคะ แล้วก็ชมพูขาวค่ะ ไซส์ตัวนี้นะคะจะเป็นไซส์แบบตัวกลมๆนะคะ แล้วลายน่ารักมากๆนะคะ จะเป็นลายแบบขาวๆตัวแบบกลมๆนะคะ ตัวสกุชชี่ก็ slow นะคะ แบบนี้เลยนะ ไซส์กำลังพอดีมือนะคะ ราคาชิ้นละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ อย่างต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็นคัพเค้กหนูนะคะ ก็จะเป็นสีแบบนี้เลยนะคะ สีชมพูฟ้าค่ะ อันนี้ก็ลายน่ารักเหมือนกันนะคะ นุ่ม slow ค่ะ อันนี้ก็เป็นของนิกนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่ากันค่ะ กระต่ายนะคะ อันนี้นะจะเหมือนอยู่ในถุงโบแบบนี้นะคะ แพ็กเกจก็จะเป็นแบบนี้เลย เป็นแบบนี้นะคะ สีหวานมากนะคะ สีแบบพาสเทลพาสเทลค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะออกมุกมุกอ่อนๆด้วยนะคะ ราคาอันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นตัวนี้นะคะ จะเหมือนเป็นแบบน้องแมวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตาแบบเดี่ยวแบบนี้นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ของนิกนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีแบบมุกๆด้วยสีชมพูม่วงนะคะ เนื้อดีมากนะ ตัวนี้ slow สุดๆเลยนะคะ ราคาชิ้นละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเหมือนกันนะคะ อันนี้สามารถตั้งได้ด้วยนะ อย่างต่อมานะคะ อันนี้นะก็จะเป็นแบบกระต่ายนะคะ เป็นแบบใส่หมวกแบบนี้นะคะ มีสองสีให้เลือกนะคะ จะเป็นสีนี้นะคะ สีฟ้าแล้วก็สีชมพูค่ะ ตัวสกุชี่นะคะ จะเป็นตัวกลมๆ น่ารักมากนะคะ เป็นเหมือนตัวกลมๆ แล้วก็นุ่ม slow นะคะ ใส่หมวกแบบนี้ด้วย ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ แฮมเบอร์เกอร์นะคะ อันนี้ไซส์ใหญ่จัมโบ้มากนะคะ เป็นของนิกเหมือนกันนะคะ ลายเส้นก็จะอยู่ด้านหลังตรงนี้ค่ะ เป็นแฮมเบอร์เกอร์แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีโรยด้านบนนะคะ ตัวนี้ก็ไซส์ใหญ่นะคะ ไซส์ใหญ่มากแล้วก็นุ่ม slow นะคะ เป็นสกุชชี่แบบเนียนๆ แล้วก็บีบมันมากๆนะคะ ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะ เป็นแฮมเบอร์เกอร์ค่ะ ก็นี่นะคะจะเป็นสกุชชี่ล็อตใหม่นะคะ เป็นแบบสกุชชี่แท้นะคะ พร้อมกับโปรโมชั่นนะคะ ซื้อ สอง ชิ้นนะคะ แถมราคา สิบ บาทไปเลยนะคะ หนึ่ง ชิ้นนะ ใครสนใจแบบไหนตามวิดีโอนะคะ สามารถแคปภาพนะคะ แคปแบบที่สนใจนะคะ ทักมาสอบถามสั่งซื้อได้ทางไลน์ค่ะ ตรงนี้จะเป็น id line นะคะ มีทั้งหมดสี่ไลน์ให้เลือกนะคะ ใครนะคะที่ไม่สนทางไลน์นะคะ ทักมาที่ทางเพจ Facebook Yamroll Shop นะคะ เดี๋ยวเพจ Facebook เราทิ้งเป็นลิงก์ไว้ให้นะ คลิกเข้าไปได้เลยนะคะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็น ไอ จี นะ เอาไว้ติดตามนะคะ รูปสินค้านะ อันนี้ก็ไม่ได้ตอบ ดี เอ็ม ใน ไอ จี นะคะ ให้ทักทาง ไลน์ ไม่ก็ทางเฟซเท่านั้นนะคะ อันนี้นะจะเป็นช่องทางการติดต่อ ใครมองเห็นแบบนี้ไม่ชัดนะคะ เราเขียนไว้ใต้คลิปแล้วนะ คลิกดูได้เลยค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ